ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีการติดตั้งและการเดินสาย SolarEdge Backup Interface Backup Interface ช่วยให้สามารถสำรองพลังงานทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้ เริ่มต้นในการติดตั้งตัวยึดเข้ากับผนัง โดยใช้ตัวยึดที่เหมาะสมกับวัสดุผนัง เพื่อให้สามารถรองรับน้ำหนักของ Backup Interface ได้ จากนั้นถอดฝาครอบออกเพื่อเข้าถึงการเชื่อมต่อทั้งหมด ชุด Backup Interface มีช่องสำรองร้อยสายไฟขนาด 32-40 มิลลิเมตร ดังนั้นสำหรับการเชื่อมต่อ AC กับกริด คุณสามารถใช้สายเคเบิลขนาด 6-16 มิลลิเมตร หรือใช้สายขนาด 4-10 มิลลิเมตร เมื่อต่อกับโหลด และหากเชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ใช้สายขนาด 4-16 มิลลิเมตร สำหรับ Backup Interface หากเดินสายเพื่อใช้ไฟสำรองในบ้านทั้งหมดอย่างที่โชว์อยู่ในขณะนี้ เป็นการต่อสายระหว่างแหล่งจ่ายกริดกับโหลดทั้งหมด สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้คือเอาสายที่รับไฟจากกริดต่อเข้า MCB ไปยัง Backup Interface จาก Backup Interface กลับไปยังที่บอร์ดนี้ที่ MCB ของมันเอง ซึ่งจะจ่ายไฟไปยังโหลดของบ้านทั้งหมด ดังนั้น Backup Interface จึงต้องการเชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างตัวมันเองกับ Home Hub Inverter ดังนั้นคุณต้องต่อสายดิน A และ B รวมถึงแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์ Backup Interface ยังมี CT อยู่ภายใน ดังนั้นการเชื่อมต่อ CT ยังสามารถเชื่อมต่อกลับไปที่มิเตอร์ Modbus ในตัวของ Home Hub ได้อีกด้วย เมื่อทำการเชื่อมต่อทั้งหมดแล้วให้ปิดฝาครอบให้เรียบร้อย ขันสกรูทั้งหมดให้แน่นด้วยแรงขัน 3 นิวตันเมตร จากนั้นใน Home Hub DCD คุณต้องต่อสายสื่อสารเข้ากับ terminal ของ Backup Interface รวมทั้งสาย ground A และ B รวมถึงแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์ด้วย และสามารถเชื่อมต่อ CT เข้ากับ terminal ของ CTL1 ได้ และในที่สุดก็ใส่แบตเตอรี่ขนาดเล็ก 9 โวลต์เข้ากับ terminal ที่ให้มาใน DCD และนั่นเป็นการสรุปการเดินสายสำหรับ Backup Interface ไปยัง SolarEdge Home Hub Inverter เปลี่ยนฝาครอบ DCD และสรุปการติดตั้งทั้งหมด